วันนี้มาเรียน แก้คิ้ว แก้ทรงคิ้ว
แก้คิ้วพัง
แก้คิ้วพัง วันที่6ถึงวันที่8
3 วันใช่ไหมคะ
3 วันค่ะ วันแรกเรียนทฤษฎีค่ะ
รุ่นแรก
เป็นรุ่นแรกค่ะ วันแรกเรียนทฤษฎี
ไม่ได้เรียนล้างคิ้วนะบอกก่อนว่าแก้คิ้วพัง
แก้คิ้วพังค่ะ
ทั้งลบทั้งล้างทั้งทุกอย่างอ่ะ
ทั้งลบทั้งล้างทุกอย่างที่เกี่ยวกับคิ้วพัง
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ความรู้เยอะมาก จากที่คิดว่าทำไม่ได้เลย หรือเคยสับสนวันนี้มาเรียนรู้สึกได้ความรู้มาก
มันโล่งไหม
มันโล่งค่ะ มันโล่งเหมือนกับว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนเหมือนเราติดอะไรอยู่นะ แต่มาวันนี้รู้สึกเลยว่าโล่งและ
แต่คุณบ๊วยเก่งขึ้นนะ
เข้าใจเยอะขึ้น
คุณตอบโจทย์ในแบบฝึกหัดได้หมดเลย
เขาเข้าใจได้
คือ
ใช่
มองงานออก แล้วก็แก้เป็น
ทะลุไหม
แล้วก็สนุกค่ะ
สนุก
ยังนึก ไหนๆก็ลงแล้วนะคะ นึกเสียดายพี่เจมส์ค่ะบอกพี่เจมส์เลย
เออ
พี่เจมส์มาฝากบอกเลยนะคะ
ฝากบอกเพื่อน
พี่เจมส์จะต้องมานะ
มาเถอะ
มาเถอะ เพราะว่าเรียนแล้วมันได้เยอะมากกว่าที่คิด
มันใช้งานได้เยอะ
ใช้งานได้เยอะ
แล้วลูกค้าเข้ามาไม่หลุดมือ
ไม่หลุดมือแล้วเรา
กลัวไหมทีนี้จะกลัวลูกค้าไหม
ไม่กลัวค่ะ
เรียงคิวเข้ามาเลย
เรียงคิวมาเลย
พังแค่ไหนก็
ไม่กลัว
ทุกวันเห็นนี่พังสุดๆแล้วที่อาจารย์เห็นไหม
ค่าครั้งสุดๆค่ะ
แล้วเป็นไงแก้ได้ไหม
แก้ได้ค่ะ
อย่างคุณอะไรนะคุณจิ๊บอะ
ค่ะ
แก้มาปีกว่าแล้วนะสวยไหมล่ะ
สวยเราเห็นเขาตั้งแต่ตอนที่เขามาทำใหม่ๆตอนนั้นยังไม่สวยเลยจนวันนี้มาเห็นยังบอกโอ้สวยแล้วนะอะไรเงี้ย
ใช่ไหม ที่คุณบ๊วยเรียนธรรมดา
ก็คุ้มค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ
แล้วคิ้วคุณบ๊วยเองด้วยแหละ
ค่ะคิ้ว
แต่ก่อนเป็นเขียวๆเป็นโค้งๆอาจารย์มาจับล้างแล้วก็ขึ้นโค้งใหม่
ค่ะ ได้ขนาดนี้แบบทุกคนที่บ้านแบบโอ้โหไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย
หน้าเปลี่ยน
หน้าเปลี่ยนค่ะ คุ้มค่ะ คุ้มค่ะ ถ้าใครอ่ะ คิดว่าตัวเองยัง
คุ้มตรงที่ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกไหม
ค่ะ คุ้มตรงที่ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก ไม่ต้องไปลองว่าเอ้ย หรือไปลองกับลูกค้าหรือน้ำยาอะไรสีอะไร
น้ำยาอะไร สีอะไร
มาที่นี่ได้ทุกอย่างค่ะ คุ้มค่ะ คุ้มมากมาก
ถ้าเราไปซื้อเองคุณบ๊วยว่าจะแพงไหม
แพงหรือถูกไม่สำคัญสำคัญ
มันจะแพงกว่ามาเรียนไหม
หนูว่าแพงกว่า
เพราะต้องลองไม่หยุด
ใช่ต้องลองไม่หยุด แถมลองไม่พอแถมไม่รู้ว่า
ลองแล้วพังด้วย
แล้วพังด้วย
แล้วพังด้วย อย่างน้อยๆ
ลองไปพังไป
เหมือนที่อาจารย์เคยบอกว่า ถ้าพังอยู่บนหน้าเขาแล้วมาอยู่บนหน้าเราจะมีความรู้สึกยังไง
ใจเขาใจเรา
นี่แหละค่ะใจเขาใจเราอ่ะ ถ้าอยากมีจรรยาบรรณของช่างมาเรียนเถอะค่ะ มาเรียนแก้คิ้วพัง
ตอนทุกวันนี้อาจารย์จะบอกว่าเราหนีไม่พ้นจริงๆนะ
หนีไม่พ้นค่ะ
หนีไม่พ้นงานแก้
ค่ะ
มันพังเยอะมากคุณบ๊วย
เยอะ ยังดีแถวบ้านหนูนะ ไม่ค่อยมีพวกเลเซอร์ ก็เลยแบบที่
เจอแต่สกรีน
เจอแต่สกรีน
กับน้ำกรด
น้ำกรดพอมาเจอที่นี่
แถวบ้านคุณนะ
โอ้โห มีขนาดนี้ด้วยเหรอ เห็นทุกเคส เห็นทุกนั่น
ลูกค้า2 วันเกือบ10 กว่าคน
ค่ะ
จริงไหมคะ
มีแต่แก้คิ้วทั้งนั้น
ยังไม่มีใครทำคิ้วใหม่
ยังเลยค่ะ
ยังไม่เจอ
คิดดูมันเยอะขนาดไหนทีนี้คิ้วพัง
เยอะมากค่ะ เยอะ
เห็นไหม
ค่ะ คุ้มค่ะ คุ้มมากๆค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรกับช่างที่กำลังหาที่เรียนแก้คิ้วอยู่ตอนนี้
อยากฝากบอกกับช่างที่กำลังหาที่เรียนแก้คิ้วค่ะ มาเถอะค่ะ มาที่นี่เถอะ แล้วคุณจะบอกว่าคุ้มจริงๆ
ออกจากใจเลยไหม
ออกจากใจเลยค่ะ
<laughs>
จากคนที่เป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคะ
อืม
มาตรงนี้แล้วรู้ว่า คุ้มจริงๆค่ะ
อืมแล้วทีนี้เวลาเรียนพร้อมอุปกรณ์อาจารย์ให้ใช้ฟรีหมดทุกอย่างไหมในห้อง
ใช้ฟรีหมดทุกอย่างเลยไม่ต้องถือมาแม้กระทั่งเครื่องก็ไม่ต้องถือมาค่ะ
อืมน้ำยงน้ำยาใช้ฟรีหมดถุงมืออะไรใช้ฟรีหมดเราอาจารย์สอนด้วยเหตุผลที่ว่าอยากให้บ้านเมืองพัฒนามากกว่านี้ไม่อยากเห็นคนคิ้วพังมากขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
คิดถึงใจเขาใจเรานะคุณบ๊วยคิดถึงถ้าเป็นแม่เราอะ
ค่ะใช่ ค่ะใช่
เหมือนคุณบ๊วยตอบในแบบฝึกหัดนั่นแหละ
ค่ะ
นึกว่าลูกค้าเป็นแม่เราซะ
ค่ะ
แล้วเราจะถนอมมาก
ถนอมเขาค่ะ
ใช่อาจารย์คิดทุกวันเหมือนกันเห็นลูกค้าที่เป็นครอบครัวเรา
ค่ะ
แล้วเราจะถนอมเขามากๆนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ